สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบศิษยาภิบาลในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เราก็ก้าวเข้ามาใกล้ครึ่งในช่วง วันคริสต์มาส หรือเราอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง วันนี้ เราจะมา พูดถึงในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบหก ถึงข้อที่ สามสิบแปด เมื่อวานเรา ได้พูดถึง ครอบครัวของเซคาริยากับนางอลิซาเบธ ซึ่งเป็น พ่อแม่ของจอห์น พระเจ้าได้เตรียม ผู้เตรียมทางให้กับพระมาสีหาวันนี้พระเจ้าได้เลือก ภาชนะ หญิงคนหนึ่งที่ชื่อมารี เพื่อที่จะให้พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าได้มาประสูติ นะครับโดยที่พระองค์ได้ส่ง ทูตสวรรค์ ชื่อกาเบรียลลงมาเพื่อที่จะ บอกแจ้งเรื่อง เอ่อ การทรงเรียกนี้ให้กับ นางมารี ผมตั้งหัวข้อว่าเธอเป็น ผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมาก ซึ่งพูดถึงสองครั้งด้วยกัน เราเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมากนะครับ เราเช่นเดียวกันเหมือนอย่างนางมารี มีข้อคิดทั้งหมด สาม สี่ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่งคือพระเจ้าทรงเรียกเธอ พระเจ้าทรงมอบหมายพันธกิจให้กับเธอ และพระเจ้าทรงใช้เธอด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณ และสุดท้าย ถือว่าเป็นข้อที่สี่หรือสรุปว่าเธอยอมจำนนต่อการทรงเรียกต่อพระเจ้า ให้เรามาดูในข้อที่หนึ่งที่พระเจ้าทรงเรียกเธอนะครับ นั่นก็เป็น อยู่ในข้อที่ ยี่สิบหก กับข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในข้อที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด นั้นได้พูดถึงว่าทูตสวรรค์มา และบอกด้วยว่ามาที่ นะครับเมืองไหน นะครับเมืองหนึ่งในแคว้นยูเดียแล้ว เข้าไปในบ้านของเซคาริยา เออไม่ใช่ เข้ามาใน เอ่อ เข้ามาในเมือง ที่นางมารีเนี่ยอยู่นะครับ แล้วก็พูดถึงเมืองนาซาเรตขอโทษ ในข้อที่ ยี่สิบหก แล้วบอกได้ไปหาหญิงคนหนึ่งที่เป็นหญิงพรหมจารี นะที่มั่นไว้ กำลังจะเริ่มต้นครอบครัว แล้วเป็นเชื้อวงของดาวิด เราจะเห็นว่า และรวมทั้งบอกถึงเวลาด้วยเดือนที่หก พระเจ้าทรงเรียกนั้นพระองค์เจาะจงเจาะจงอะไรบ้างเจาะจง เวลา นะครับ เจาะจงสถานที่ และเจาะจงทั้งบุคคลด้วยว่าเป็นผู้หญิงและเป็นผู้หญิงแบบพรหมจารี ที่ยังไม่มีครอบครัว เราเห็นว่าพระเจ้าทรงเรียกเรา เมื่อพระเจ้าทรงเรียกเรานั้นพระองค์ทรงเจาะจง ทรงเลือกเรา เจาะจง และ ในเวลาของพระองค์เวลาพระองค์ทำการของพระองค์พระองค์มีแผนการของพระองค์ที่ล้ำลึกและมีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็ตามเมื่อพระเจ้าทรงเรียกผม ก็ใน เอ่อเวลาที่เหมาะสมและรวมทั้งไม่เพียงเท่านั้นยังเป็น ช่วง สถานที่ นะครับและ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น พระเจ้านั้นเรียกพระองค์ทรงเรียกไม่ใช่ทุกคนแต่พระองค์ทรงเรียก เจาะจง บางคน นะครับเพื่อมอบหมายพันธกิจบางอย่าง ข้อคิดที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้นั่นก็คือ บอกด้วยว่าเป็นเชื้อวงเชื้อวงของดาวิด ทั้งหมดเหล่านี้นั้นนะเป็นการบอกให้เห็นว่าเพื่อ จะได้สำเร็จตามคำพยากรณ์ที่กล่าวขึ้นขึ้นที่ว่าพระเยซูหรือพระมาสีหาจะต้องมาประสูติ กับหญิงพรหมจารีในพงศ์พันธุ์ของดาวิด พระเจ้านั้นมีคำกล่าวคำพยากรณ์ไว้ และ หรือบันทึกไว้ก่อนล่วงหน้า และพระองค์ทรงมีพระประสงค์แผนการเฉพาะเจาะจงแต่ละคนที่แตกต่างกันไป นั่นเป็นข้อคิดนะครับ ประการที่หนึ่งข้อคิดประการที่สองคือพระเจ้ามอบหมายพันธกิจให้แก่เธออยู่ในข้อที่สามสิบ จนกระทั่งถึงข้อที่สามสิบสามแล้วทูตสวรรค์กล่าวแก่นางว่ามารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานนี่เนี่ยเธอจะตั้งครรภ์คลอดบุตรชายตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด องค์พระผู้เจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่านและท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของดายาโคบสืบไปเป็นนิจ แต่แผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดนี่เป็นพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้กับผู้หญิง นะครับที่ชื่อณที่มารี เวลาพระเจ้าเรียกเราหรือเรียกใครพระเจ้าจะมีพันธกิจเฉพาะเจาะจงให้กับแต่ละคนที่แตกต่างกันไป ตาม แนวของพระทาน และพระประสงค์แผนการนิรันดร์ที่พระองค์ทรง มอบหมายให้กับพวกเราทำเราอาจจะไม่เหมือนอย่างนางมารีที่รับภาระที่หนัก นะครับถึงให้กำเนิดพระบุตรของพระเจ้าซึ่งไม่ใช่เป็น เ เรื่องธรรมดาและไม่เพียงเท่านั้นนางจะต้องเผชิญกับ ข้อกล่าวหา นินทาเรื่องการตั้งครรภ์ โดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน หรือก่อนแต่งงานและนางเองอาจจะต้องซุ่มเสี่ยงกับชีวิต นะครับเนื่องจากถูก สังคมประณามและลงโทษ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิ่งที่นางได้รับ เราเองอาจจะไม่ถึงขนาดของนางมารีที่ต้องรับแต่ว่าพระเจ้า มี พันธกิจเฉพาะ ที่มอบหมายให้กับพวกเราทุกๆคนที่จะทำ ซึ่งเราเองแต่ละคน ที่จะต้องสืบเสาะ อธิษฐาน เพื่อที่จะรู้มั่นใจว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกและมอบหมายให้กับพวกเราทำ และประการสุดท้าย ในข้อที่สามพระเจ้าทรงใช้เธออย่าง ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณอยู่ในข้อที่สามสิบห้าและสามสิบเจ็ด นะครับผมเองจะพูดถึง นั้นก็คือเพราะนางมารีก็สงสัย นะครับมีคำถาม นะครับว่านางเองยังไม่ได้แต่งงาน หรือมีความสัมพันธ์ทางธรรมชาติจะเป็นไปได้อย่างไรและทูตสวรรค์ก็อธิบาย ในงานการรับใช้ของเราเมื่อเราไม่เข้าใจ นะครับ เราสามารถทูลถามพระเจ้าได้และพระองค์ก็จะตอบเรา ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือเธอและฤทธิเดชขององค์ผู้สูงสุด องค์บริสุทธิ์นั้นเกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ทูตสวรรค์กำลังอธิบายว่า ทั้งหมดเหล่านี้เกิดขึ้นและเป็นไปได้โดยอาศัยฤทธิเดชของพระวิญญาณ กำลังบอกความจริงแก่พวกเราว่า เรารับใช้พระเจ้าไม่ใช่ด้วยกำลังของเรา แต่เรารับใช้พระเจ้า ด้วยฤทธิเดช ของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อก่อนที่พระเยซู จะบอกให้สาวกออกไปประกาศพระองค์บอกให้สาวก รอรับ ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือบัพติศมาด้วยพระวิญญาณ ใช่ไหมครับดังนั้น พวกเราคริสเตียนทุกคนจึงมี รับใช้พระเจ้าด้วยฤทธิเดช ของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่ด้วยกำลังของเราเองเท่านั้น แล้วทูตสวรรค์ยังบอกด้วยว่าในข้อสามบอกนี่เนี่ยถึงนางอลิซาเบธญาติของเธอจะชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์เป็นบุตรชาย เห็นไหมครับพระเจ้าเคยทำการในชีวิตของอลิซาเบธ ทำนองเดียวกันพระเจ้าก็สามารถกระทำการ ในชีวิต ของ เราได้ของนางมารีและของเราได้ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชีวิตที่พระเจ้าได้เคยกระทำการ อัศจรรย์ในชีวิตของคนอื่นๆแล้วอย่างไรก็สามารถกระทำผ่านทางชีวิตของเราได้เหมือนกันนะครับ แล้ว เอ่อ แล้วคำพูดหนึ่งที่ทูตสวรรค์พูดที่ดีมากข้อสามสิบเจ็ดว่าเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทำไม่ได้ ก็คือตอบว่าพระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่งอันนี้เป็น สิ่งที่พวกเราทุกคน ที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าควรจะตระหนัก ควรจะรับรู้ ควรจะยอมรับและควรจะเข้าใจ ว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ สรุปสุดท้ายเธอมารีต่อยอม จำนน และตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าโดยที่นางได้กล่าวในข้อที่สามสิบแปดว่า นี่แน่ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะ เป็นไปตามคำของท่าน เราเห็นว่าพระนางมารียอม ตอบสนอง โดยไม่มีข้อโต้แย้งโดยไม่มีข้อสงสัย นะครับโดยไม่มีคำถามอื่นๆอีกเลยหลังจากที่ทูตสวรรค์ได้บอกกับ นางแล้ว นะ นั่นเป็นท่าทีที่ดีเมื่อพระเจ้าใช้เรา เราจะตอบพระองค์อย่างไร และ เรายินดีไหมที่จะให้พระองค์ทรงใช้เรา ได้เป็นข้อคิด และเป็นคำถามสำหรับพวกเราทุกคนในวันนี้จากชีวิตของผู้หญิง น้อยๆที่ชื่อมารี